พาเพื่อนๆมาดูต้นกระถินเทพาค่ะ กระถินเทพาต้นนี้สวยมากนะคะเพื่อน ใบใหญ่ใบสวยกำลังติดผลอ่อนนะคะ ให้เพื่อนๆดูผลอ่อนของ กระถินเทพากัน ผลอ่อนเป็นแบบนี้นะ ใครสั่งเมล็ดพันธุ์กระถินเทพาไว้รอรับนะคะ มันจะมีต้นที่ติดแล้วหรือต้นที่ยังไม่ติด เดี๋ยวจะพาไปดูกระถินณรงค์นะคะ ว่ากระถินณรงค์เทพาต่างกันยังไง นี่คือต้นกระถินณรงค์นะคะเพื่อนกระถินณรงค์ใบเขาจะเล็กๆนะคะ ใบเขาจะเล็กๆแบบนี้ค่ะกำลังติดผลนะคะเพื่อนแต่ผลไม่ดกเพราะอ้อมาถ่ายต้นเล็ก ทีนี้ เปรียบเทียบกับใบของกระถินเทพาให้เพื่อนๆดูนะ กระถินเทพาใบใหญ่ กระถินณรงค์ใบเล็ก เดี๋ยวไปดูกระถินเทพณรงค์กันค่ะ มาแล้วจ้าเพื่อนๆคะนี่คือกระถินเทพณรงค์นะคะเพื่อนๆเป็นลูกผสมระหว่างกระถินเทพากับกระถินณรงค์ค่ะ นะคะ นี่คือผลของเขานะคะ อันนี้มาดูใกล้ๆกัน กระถินเทพาใบแบบนี้นะ นี่กระถินเทพา ส่วนนี่กระถินเทพณรงค์ และนี่เด็ดมาคือกระถินณรงค์ เพื่อนๆดู3ใบในความต่างนะคะ ให้เพื่อนๆดู เทพา เทพณรงค์ กระถินณรงค์มันจะมีความต่างกันอยู่ค่ะ กระถินณรงค์ ผสมกับกระถินเทพา ได้ลูกผสมเป็นกระถินเทพณรงค์ กระถินณรงค์ กระถินเทพา กระถินเทพณรงค์